สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ Miss Earth Thailand นะคะจัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เราได้ตัวแทนสาวงามมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ น้องโซดานะคะ ใกล้จะเตรียมตัวนะคะ บินไปเก็บตัวที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมนะคะ วิธีการเดินนะคะ เพราะว่าต้องฝึกเดินนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องสวยหมดแล้วเหลือแต่การเดินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องชุดเรื่องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็การไปเก็บตัวที่ฟิลิปปินส์จะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ก็จะมีน้องโคลาเบียนะคะ แล้วก็น้องใบตองเนี่ยนะคะ จะมาเป็นเขาเรียกว่า guideline ให้ฟังด้วยเช่นเดียวกัน จัดมานะคะ เราถือลิขสิทธิ์มาอย่างยาวนาน สิบ ปีนะคะ จัดมา สี่ ปีได้มาสองมงแล้ว โดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมนะคะ แล้วก็เจ้าของโรงแรมในเครือเอ็นซิรินะคะ ใครไปโรงแรมเอ็นซิรินะคะ อยู่ตรงลำลูกกานะคะ คุณผู้ชมขานะคะ เข้าพักได้เลยราคาห้องสบายนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ มีอาหารให้ทานด้วยนะลัน มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ แล้วก็ห้องสบาย มีสระว่ายนงว่ายน้ำนะคะ โซนนั้นทั้งโซนเนี่ยเป็นของดรน้องหมดเลยนะคะ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ โรงแรมในเครือเอ็นซิรินะคะ พนักงานน่ารักเรียบร้อยน่ารักทุกคนเลยนะคะ เข้าพักได้ตรงโซนลำลูกกานะคะ ส่วนใครจะซื้อเพชรก็มาซื้อได้ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ มีหลายโชว์รูมเลยทีเดียวนะคะสำหรับดรน้องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจผ่านทางเพจ Miss Earth Thailand ของเราด้วยนะคะ ให้กับน้องโคลาเบีย แล้วก็น้องใบตองด้วย แล้วก็น้องโซดาด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ ร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้คว้ามงใหญ่ Miss Earth ระดับโลกมาด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราใกล้ๆนะคะ เราก็จะต้องเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เพื่อเป็นแรงเชียร์ให้กับน้องๆด้วย เราจะเข้าพักที่โรงแรมโอกาดานะคะ หรือโอกาดะเนี่ยนะคะ ที่กรุงมะนิลานะคะ เป็นโรงแรมเจ็ดดาวนะคะ ข้างล่างก็มีคาสิโนเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ดิฉัน anti การเล่นคาสิโนนะคะดิฉันไม่เล่นนะคะดิฉันจะร้องไห้นะคะอ่ะมากันที่คนนี้แล้วกันนะคะ น้องเฟมชุติพงศ์คว้าตำแหน่ง Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อวานไม่ได้ไปดูนะคะ เพราะว่า เมื่อวานเหนื่อยนะคะ แล้วก็ต้องไลฟ์สดขายของด้วยก็เลยไม่ได้ไปดูนะคะ การประกวดต้องก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าผู้เข้าประกวดหล่อหมดเลยนะคะดิฉันยอมรับนะคะว่า underwear นะคะ body นะคะ ความหล่อของผู้เข้าประกวดเนี่ยดิฉันให้คะแนนเต็มนะ ดิฉันให้คะแนนเต็มนะคะสิบ สิบ สิบ ไม่หักนะคะ แล้วก็การเก็บตรงเก็บตัวเขาเก็บแล้วมีมาตรฐานดีนะคะ เก็บต่างจังหวัดประเทศที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ดูแลน้องๆ ถึงแม้ว่าจะตกรอบไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะ ก็ดูแลดี และเราก็ต้องยอมรับว่า performance แล้วก็ body ของน้องๆ แต่ละคนที่มาประกวดเนี่ย หักไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนหล่อหมดเลยอ่ะ ทุกคนหล่อหมดเลย body สวยหุ่นดี อกชัด six pack ชัด ก้นแน่นไม่ได้หมายความว่าก้นแน่นอย่างนั้นนะคะหมายความว่าก้นเขาเป็นลูกสวยเลยนะคะเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็ผ่านการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำมาอย่างโชคโชนนะคะทำให้มี body ที่สวยได้สัดส่วนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเล็กตัวใหญ่ผิวดำผิวขาวก็มีเสน่ห์แต่ละคนแล้วก็ถามว่ามีเก้งไหมแล้วก็ดูไม่ออกนะคะว่ามีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมดนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีผู้ชายถามว่ามีไหมเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นนะคะถึงเป็นก็ไม่ผิดนะคะ นะคะบรรยากาศก็รู้สึกว่าคนจะเต็มนะคะที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะคนเต็มเลยนะคุณผู้ชมนะคะอ่าเขาได้ที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะคุณผู้ชมเขาเป็นสจ๊วตเก่านะลัน คนนี้ก็เป็นสจ๊วตนะคะ น้องน้องเฟรมเนี่ยเป็นสจ๊วตส่วนรองหนึ่งชื่อน้องเจอภิรักษ์นะคะสารถีนะคะ เนี่ย เราก็ต้องยอมรับน้องว่าหล่อหมด เรายอมรับว่าหล่อหมดจริงๆ คือที่ตกไปก็หล่อที่ไม่เข้าก็หล่อนะคะรองสองได้แก่น้องท็อปสิทธิโชคนะคะพานิชเลิศเทวา รองสามน้องมีนจิรพัฒน์นะคะรองสามแล้วก็มีรองสามหมดเลยนะคะน้องเอิญนะคะแล้วก็น้องนกนะคะอืมได้ตำแหน่งกันไปนะคุณผู้ชมค่ะนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับหนุ่มๆในการประกวด Mister International Thailand นะคะ body สวย หุ่นดีการจัดประกวดดีเวลาจัดประกวดพี่เต๋าชอบให้ผู้ชายใส่เป็น underwear อย่างนี้แล้วปีนี้ที่ดูดูท่าทางไม่ได้ใส่เสริมด้วยนะรัน ไม่ใส่เสริมเลยนะคะ origi real นะคะ origi real นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีค่ะ ทำให้เหมือนมิสเตอร์เวียดนามทำให้เหมือนมิสเตอร์ฟิลิปปินส์ทำให้เหมือนมิสเตอร์ อะไรนะ Korea นะคะอย่ามาใส่ซับใส่อะไรข้างในเราไม่ได้เป็นผ้าอนามัยเนาะหำเนาะเอาผ้าอนามัยไปใส่ซับมันดูทุเรศนะคะอันนี้เขาใส่แบบ real ๆจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องยอมรับในความใจกล้าใน body ที่สวยของบรรดาผู้เข้าประกวดด้วยนะคุณผู้ชมนะคะพอใส่ซับแล้วมันดูทุเรศนะคะอันนี้ดูสวยดูดีนะคะดูแพงไปเลยนะคะผู้ชายคือผู้ชายค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปอายค่ะนะคะดูมิสเตอร์ Korea มิสเตอร์เวียดนาม มิสเตอร์ฟิลิปปินส์สิคะเขาก็ใส่ปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะให้เห็นกันไปเลยว่ากูเป็นผู้ชายนะคะดูดีค่ะนะคะ มากันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าใครติดหนี้ใครนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับพิธีกรชื่อดังนะคะไม่ว่างเว้นแม้กระทั่งข่าวนะคะสำหรับพี่ดิฉันเองนะคะพี่อั๋นภูวนาทคุณผลินนะคะ ฝากเตือนคนโกงนะคะถ้าไม่เคลียร์ไม่จ่ายพร้อมประจานแล้ว <laughs> พี่อั๋นขา พี่อั๋นขาติดแสดงว่าติดเยอะนะรันเนาะแสดงว่าติดเยอะนะคะทำเอาเดือดขั้นสุดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพิธีกรนะคะ หลังๆแกก็เริ่มเก่งขึ้นมาแล้วนะพี่อั๋นแกก็เริ่มกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะครับนั่นก็คือพี่อั๋นภูวนาทนะคะคุณพลินนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนา ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่ามีคนโกงผม มีคนโกงผมนะคะถ้าวันจันทร์ไม่จบนะคะไม่จัดการเคลียร์ตัวเองผมจะสะกดชื่อนามสกุลของคุณและบริษัทมหาชนของคุณทีละตัวทีละวัน นะคะอย่าเลว อย่าเลวนะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่าจะเอาชื่อเล่นหรือชื่อจริงก่อนนะคะแฮชแท็กอย่าเลวไม่ได้ประจานแต่เตือนภัยนะคะท่ามกลางกระแสคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะอย่างคุณนาตาลีเจียวรานนท์ก็พิมพ์สั้นๆว่าอุ๊ยหนิงปณิตาพัฒนาฮิรันก็บอกว่าขนลุกปวดขี้เหรอหนิงรวมไปถึงเป๊กสัญชัยเองตระกูลก็เข้ามาบอกว่าไง เอาเป็นว่าบริษัทที่ว่านั้นเนี่ยจะเป็นของใครนะคะหัวจะไปตกที่ใครก็ต้องรอติดตามนะคะรีบเคลียร์ถ้าไม่เคลียร์ก็จะต้องไปเคลียร์ที่โรงพักไปโรงศาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะรีบเคลียร์ไม่มีก็ต้องติดต่อพี่อั๋นไปขอโทษขอโทษเขาก่อนนะคะยอมให้แกด่าสักนิดนึงก่อนนะคะทนทนฟังแกนิดนึง <laughs> แกก็ใจดีเพราะแกเป็นคนใจดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะอันนี้ไม่ต้องเคลียร์นะคะเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวสำหรับดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะผู้ถือลิขสิทธิ์ยาวนานสิบปีนะคะส่งมาแล้วสี่ปีเต็มได้มงไฟมาแล้วสองมงนะคะนั่นก็คือน้องใบตองและก็น้องโคลาเบียนะคะปีนี้หวังมงใหญ่นะไม่อยากได้มงรองแล้วไม่อยากไฟแล้วอยากได้เอิร์ธแล้วเราพูดกันแบบตรงๆนะคะเราส่งน้องโซดานะคะเดี๋ยวน้องโซดาจะต้องบินนะคะไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์ก่อนใกล้ๆเดี๋ยวเราจะตามไปด้วยนะคะแล้วดรน้องเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมแล้วก็จะเป็นเจ้าของโรงแรมเอ็นซิรินะคะตรงลำลูกกาทั้งหมดเลยเป็นอาณาจักรของดรน้องหมดเลยนะคะ ดรน้อง จะบินตามไปเชียร์ใกล้ๆนี้คุณผู้ชมนะคะและเราก็จะไปเราจะไปสนุกสนานกันที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ไปแล้วสนุกนะลัน สนุกมากนะคะแล้วก็คนฟิลิปปินส์ยิ้มแย้มแจ่มใสเก่งเหมือนคนไทยนะ ภาษาอังกฤษก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาหารการกินก็คือใช้ได้ ใช้ได้นะคะมีอาหารหลากหลายรสชาติให้กินนะคะดรน้องบอกเต็มที่สำหรับบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนแต่ว่าปีนี้ขอ ขอคัดหน่อยเนาะ ไม่ได้เอาไปทุกคนนะคะขอคัดนิดนึงนะคุณผู้ชมขานะคะเอาเอาสื่อที่เป็นคุณภาพเข้าไปอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะคะเอาฝากเป็นกำลังใจผ่านทางเพจ Miss Earth Thailand ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการประกวด Miss Earth ใหญ่ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะช่วงหน้านะคะแคทริโอนาเกนะคะอดีตนางงามจักรวาลที่เคยมาคว้าตำแหน่ง Miss Universe สองพันสิบแปดนะคะถูกปล้นค่ะนางถูกปล้น นางถูกปล้นนะคะอ่ะจะได้อะไรจากนางไปได้บ้างแล้วนางจะตามของคืนได้ไหมและถูกปล้นที่ไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ